ความพยายามครั้งที่ร้อยดีกว่าท้อถอยก่อนที่จะทำ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสกุลรัตน์ บุญจริงค่ะ บัณฑิตดีเด่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปัจจุบันประกอบอาชีพผู้ช่วยนักวิจัย ประจำสังกัดคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ค่ะ ก็เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็เป็นผู้นำค่ะ แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆค่ะ ชอบช่วยเหลืองานสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานกิจการสโมสรนักศึกษานะคะ หรือว่าจะเป็นการบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ แล้วก็ยังได้รับเป็นตัวแทนนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ในการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆอีกมากมายค่ะ อย่าคิดมากกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และอย่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในปัจจุบันนะคะ อ่านหนังสือสัปดาห์ละครั้งค่ะ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับความรู้กับผู้มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ฟังให้มากขึ้น พูดให้น้อยลง และพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ลงมือทำตามฝันให้สำเร็จค่ะ ได้รับการคัดเลือกให้ร่วมแข่งขัน Nestle Fostat Fish Bowl ค่ะ ได้รับการคัดเลือกในการร่วมแข่งขันทางด้านเคมี และทางด้านชีววิทยาโดยสถาบันอาหารค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังได้เข้าร่วมการนำเสนอผลงานวิชาการทางด้านระดับชาติและระดับนานาชาติค่ะ ในด้านกิจกรรมค่ะ ทำจิตอาสาเพื่อสังคมนะคะ และได้เป็นตัวแทนของสโมสรนิสิตนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยในตลอดระยะเวลาการศึกษาค่ะ ค่ะในด้านรางวัลนะคะ ดิฉันได้รับรางวัลนักศึกษาที่มีผลการศึกษายอดเยี่ยมในระดับชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สี่ค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในโครงการมูลนิธิดรแถบนิรนิธิค่ะ และเป็นนักศึกษาทุนปตทสผโครงการทรัพย์ในดินสู่สินทางปัญญาค่ะ และหลังจากที่ดิฉันได้สำเร็จการศึกษานะคะ ดิฉันก็ได้สอบคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโทค่ะ โดยผ่านโครงการพัฒนางานวิจัยและนักวิจัยเพื่ออุตสาหกรรมค่ะ
จากคุณลักษณะที่โดดเด่นของนางสาวสกุลรัตน์ บุญจริง เป็นผู้ประพฤติชอบ เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านการเรียน ด้านกิจกรรม และมีจิตสำนึกต่อหน้าที่ของตนเองและส่วนรวม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติ และมอบรางวัลอันทรงคุณค่าแห่งการศึกษา บัณฑิตดีเด่น นางสาวสกุลรัตน์ บุญจริง